มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับจากทาง เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่อุบลเราทีนี้เราจะไปอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวไม่ใช่ข่าวท้องถิ่นอุบลเราแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของข่าวอาชญากรรมครับ เรื่องราวของการฟอกเงิน มีการทำร้านทองมีการทำปั๊มน้ำมันเพื่อเป็นการฟอกเงินครับและก็มีเงินหมุนเวียนกว่าแสนล้านครับตอนนี้ตำรวจเข้าทลายที่ว่านี้ครับนะฮะจากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับได้มีการรายงานข่าวนี้ขึ้นมาครับนะฮะ เข้าไปทลายแหล่งฟอกเงินนะฮะบรรดาแก๊งกวนต่างๆนะครับ เราไปดูกันครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าในวันนี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.รับผิดชอบงานด้านการป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรมเปิดเผยกรณีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้มีการสนธิกำลังนะครับกับตำรวจนครบาลตำรวจสอบสวนกลางและก็ตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจภูธรภาค 8 เปิดปฏิบัติการบุคคลร้านทองหลายแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดครับ หลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของขบวนการค้ายาเสพติด บอกว่ากรณีดังกล่าวนี้เป็นการขยายผลจากการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญ 4 เครือข่ายโดยในจำนวนนี้มีเครือข่ายของดาวเรืองรวมอยู่ด้วยครับเป็นผู้ใดนอเครือข่ายดาวเรือง เนื่องจากพบว่าขบวนการค้ายาเสพติดดังกล่าวนี้ใช้วิธีการฟอกเงินครับ ด้วยการนำเงินที่ได้จากการค้ายานะครับโอนเข้าบัญชีร้านทองเพื่อซื้อทองคำแท่ง ทั้งนี้พบว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดครับดาวเรืองครับมีการฟอกเงินที่ร้านทองย่านวังบูรพาครับ และก็จากการตรวจสอบเงินหมุนเวียนในบัญชีของร้านทองที่รับโอนจากเครือข่ายยาเสพติดหลายร้อยรายสูงถึงหลักพันล้านบาทครับ ทางท่านรองผบตร.ก็ระบุบอกว่าขณะเดียวกันพบว่าขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายอื่นในภาพรวมทั่วประเทศนะครับฟอกเงินด้วยการซื้อทองคำแท่งครับซื้อขายน้ำมันและก็ธุรกิจการส่งออกสินค้าหลากหลายประเภทเมื่อส่งออกไปก็จะมีสินค้ากลับเข้ามาในรูปแบบของสินค้าอื่นๆมูลค่าในการฟอกเงินครั้งนี้กว่าแสนล้านบาท และก็การปฏิบัติการในครั้งนี้มีหมายจับ 400 หมายจับครับสามารถจับกุมได้กว่า 300 หมายจับซึ่งก็มีเจ้าของร้านทองกว่า 10 หมายจับเจ้าของธุรกิจน้ำมันและก็ผู้รับเปิดบัญชีรับโอนเงินและก็กดเงินซึ่งอยู่ระหว่างของการเร่งติดตามจับกุม ผู้ต้องหาที่เหลือครับพร้อมทั้งขยายผลไปยังผู้บงการด้วยโดยทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ก็บอกว่าสำหรับกระบวนการค้ายาเสพติดดาวเรืองนะครับเป็นขบวนการที่ค้าทั้งยาไอซ์ครับ ยาบ้า นอกจากข้อมูลพบว่าทำมาสักระยะแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งตำรวจเองก็มีการปราบปรามยาเสพติดก็มีข้อมูลอยู่แล้วล่ะครับ นอกจากนี้พบว่าผู้บงการของเครือข่ายนี้ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศและพบว่านะครับ บางส่วนนี้ครับ สั่งการมาจากเรือนจำตัวอยู่ในคุกนะครับแต่ยังสามารถสั่งการได้ครับพี่น้องครับ ซึ่งมีการประสานกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาโดยตลอด นอกจากนี้ก็มีการขยายผลนะครับ พบว่าร้านทองอีกหลายแห่งครับที่รับฟอกเงินจากเครือข่ายยาเสพติด เอกสมโพนะครับ ร้านทองย่านเยาวราชมีด้วยกัน 2-3 ร้านครับ และก็ยังมีที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครปฐม อยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากและก็ที่ภาคใต้ครับ ซึ่งจากการสอบปากคำของเจ้าของร้านทองที่ถูกจับกุม บางส่วนก็รับสารภาพนะครับ บางส่วนก็ให้การภาคเศษครับ แต่ว่าตอนนี้คือจับกุมได้ครับ โอ้ย นะฮะ ซึ่งอุบลเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการที่ถูกเขาเรียกว่าอะไรฮะเหมือนกับว่า ถูกขยายผลด้วยเพราะว่าเป็นแหล่ง นำเข้าเป็น มีแหล่งนำเข้าแล้วก็ไปพักอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ทางภาคเหนือมีการกดดันหนักก็เลยออกมาทางด้านภาคอีสานครับ ไล่ไปทางจังหวัดที่อยู่ริมโขงนะครับอยู่ริมโขงนี่ก็จะมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นครับนะฮะ อ่ะนี่ก็ให้กำลังใจแก่คนทำงานนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับทีนี้ครับจากเรื่องราวของ ทางด้าน การทลายเครือข่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องดราม่าจำได้ไหมฮะเรื่องราวของทางด้านศาลาที่พักผู้โดยสารของแขวงทางหลวงครับนะฮะของแขวงทางหลวง ซึ่งก็บอกว่านะครับ มีงบในการก่อสร้างนี่แสนกว่า 150,000 ครับแต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้จริงครับเนื่องจากว่าสวยงามแต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้ครับ ในขณะที่ของชาวบ้านเองงบในการก่อสร้างใช้เงินเพียงแค่นะครับ 19,000 บาทครับแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้จริงครับ <laughs> นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเป็นเรื่องดราม่าที่ต่อเนื่องกันมาผมเองก็นำเสนอไปนะฮะ2 รอบ 3 รอบแล้วฮะ2 รอบแล้วครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ใกล้ตัวเราก็คือจังหวัดศรีสะเกษครับ เส้นทางศรีสะเกษวังหินนี่ครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็มีการเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดบอกว่าความคืบหน้าในกรณีที่มีชาวโซเชียลมีเดียและก็หลายฝ่ายมีการวิพากษ์วิจารณ์ศาลาพักริมทางรูปแบบใหม่ที่สำนักงานก่อสร้างทางหลวงที่กรมทางหลวงครับก่อสร้างไว้ริมถนน4ช่องจราจรนะครับสายศรีสะเกษท่าและก็สายศรีสะเกษวังหินครับด้วยราคาก่อสร้างหลังละเนี่ยเดิมทีบอกว่าหลังละ 150,000 บาทตอนนี้เหลือหลังละ 120,000 บาทครับแต่ว่าไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเพราะว่าบังแดดบังฝนบ่ได้ครับ ในขณะที่ชาวบ้านหนองโตนนะฮะหมู่ 8 ตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษที่เดือดร้อนครับ จึงได้ร่วมกันบริจาคเงินสร้างศาลาพักริมทางรถโดยสารขึ้นมาแทนที่หลังเดิมที่พังชำรุดด้วยเงินเพียงแค่ 19,000 บาทแต่ใช้งานได้จริงครับ <laughs> ห่วย เพื่อใช้ประโยชน์เป็นที่พักรอรถโดยสารแทนศาลาริมทางรูปแบบใหม่นั้นครับ โอ้ ผู้แบบนี้หน้าชาเลยนะ หน้าชาเลยนะครับ ล่าสุดนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ที่บ้านหนองโตนนะฮะหมู่ 8 ตำบลธาตุอำเภอวังหินครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งพบว่าศาลาพักริมทางหรือว่าศาลาพักรอรถโดยสารอยู่ริมทางที่ชาวบ้านหนองโตนร่วมกันบริจาคสร้างขึ้นมาด้วยเงิน 19,000 บาทนี้ครับสามารถใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีครับและก็สามารถบังแดดบังฝนได้ตลอดทั้งวันแม้ว่าการก่อสร้างจะยังไม่แล้วเสร็จนะฮะแต่ว่ายังขาดไม้รองพื้นอีกด้านหนึ่งด้วยแต่ก็มีชาวบ้านพากันใช้ประโยชน์นั่งพักรอรถกันอย่างต่อเนื่อง ทางนั้นนักข่าวเองก็ไปสอบถามนายวิชัยเกษางามเกษาก็แปลว่าผมนะฮะคนที่ผมงามนะครับอายุ 44 ปีนะครับ <coughs> ชาวบ้านหนองโตนตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษก็บอกว่าตนกับพี่เขยและก็ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างศาลาพักริมทางที่ปากทางเข้าหมู่บ้านหนองโตนขึ้นมาครับโดยการใช้เงินก่อสร้างจากการบริจาคของชาวบ้านหนองโตนได้เงินทั้งสิ้น 19,000 บาทแบ่งเป็นค่าวัสดุก่อสร้างจำนวน 16,000 บาทและก็ค่าจ้างช่างจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาช่วยกันก่อสร้างจำนวน 3,000 บาทรวมและก็เป็นเงิน 19,000 บาทครับ การที่ชาวบ้านช่วยกันบริจาคเงินสร้างศาลาพักริมทางขึ้นมาเองเนื่องจากว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากจากการที่ไม่มีที่พักหลบแดดหลบฝนระหว่างรอรถประจำทางครับจึงได้ร่วมกันบริจาคเงินสร้างศาลากันขึ้นมาเองครับซึ่งศาลาพักริมทางที่พวกตนสร้างขึ้นมาแม้ว่าจะใช้เงินเพียงแค่ 19,000 บาทแต่ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเพราะว่าใช้พักหลบแดดหลบฝนได้ตลอดทั้งวันครับไม่เหมือนกับศาลาพักริมทางรูปแบบใหม่ที่ทางราชการสร้างขึ้นด้วยงบ 120,000 บาทครับซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้กันที่ใช้หลบแดดได้เฉพาะช่วงเวลาเที่ยงเท่านั้นครับและก็ไม่สามารถใช้หลบฝนได้เพราะว่าฝนจะสาดครับ กับผู้ที่มาพักแน่นอนซึ่งศาลาพักริมทางแบบนี้สวยแต่ไร้ประโยชน์ครับต่อชาวบ้านอย่างแท้จริงไม่ทราบว่าสร้างประโยชน์ให้แก่ใครอาจจะไม่มีประโยชน์ต่อชาวบ้านแต่ว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อผู้สร้างก็ได้ครับผมแน่ชาวบ้านมีการกันแนะกันแหนเล็กน้อยด้วยครับนี่เป็นอย่างนี้ครับทีนี้ลองคิดดูนะฮะ อันนี้เป็นของ ทางด้านทางการสร้างนะฮะ 120,000 บาทครับสวยงามดีครับเป็นสไตล์โมเดิร์นครับแต่ว่าใช้งานไม่ได้จริงแต่ว่าอันนี้คือของชาวบ้านสร้างครับ 19,000 บาทครับแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้จริงครับหลบแดดหลบฝนได้ครับนี่เป็นอย่างนี้ครับนะฮะลองคิดดู นะฮะนี่ชาวบ้านเขาว่านะแต่ไม่รู้ว่าก่อสร้างแล้วนี่ใครจะได้ประโยชน์เราไม่รู้ว่างั้นครับบุ้ยครับชาวบ้านนี่ก็ช่างค่อนแคะนั่นฮะนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทางด้าน ตัวทางหลวงเองเขาก็พยายามเร่งแก้ไขนะครับเร่งแก้ไขที่จะให้มีการ บังแดดบังฝนได้ครับกำลังเร่งแก้ไขปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ว่างบก็สูงนะ 120,000 บาทนะครับ นะฮะแต่ว่าชาวบ้าน 19,000 กลับได้ประโยชน์มากกว่าอันนี้เป็นที่น่าเจ็บใจครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ครับก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับเจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการเกิดขึ้นด้วยกันทั้งหมด3โครงการนะครับ3โครงการด้วยกันโครงการแรกก็เป็น ในส่วนของ เป็นตัวอาคารพาณิชย์นะฮะ4คูหา2ชั้นสไตล์โมเดิร์นครับ4คูหานะครับอยู่ที่ซอยชยางกูล42หรือว่าซอยอุบลมอเตอร์ไบรท์ครับ ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อเพื่อที่จะทำเป็น บ้านพักก็ได้ครับเป็นออฟฟิศก็ได้ครับเป็นร้านค้าก็ดีครับ หน้ากว้าง4เมตรแล้วก็ลึกเข้าไป 15.5 เมตรครับท่านไปได้เลยนะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อได้การก่อสร้างใช้วัสดุอย่างดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบของการร้อย ไฟฟ้า ใต้ท่ออาคารนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านระบบของการกำจัดปลวกครับ และก็ใช้วัสดุ SCG อย่างดีเลยครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะฮะซอยชยางกูลถ้าเผื่อเหมาะในการค้าก็เหมาะนะเพราะว่าอยู่ใกล้แมคโครบิ๊กซีโลตัสครับอยู่ใกล้กับทางด้านขนส่งและก็สนามบินครับนี่โครงการแรกนะครับอาคารพาณิชย์ ส่วนโครงการที่2กับโครงการที่3ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำสไตล์นะฮะหลังคาทรงปั้นหยาครับ ออกแบบมาได้สวยงามมากนะฮะ3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น174ตารางเมตรนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปชมได้สวยจริงๆครับสามารถจอดรถได้2คันเลยนะฮะ2คันเลย เหมาะกับคนที่ต้องการแยกบ้านมาเป็นครอบครัวเดี่ยวนะครับพ่อแม่ลูกหรือบางคนอาจจะทำงานมาชั่วชีวิตนะครับแล้วก็ต้องการที่จะ เกษียณอายุราชการแล้วก็กลับมาอยู่ที่อุบลเราลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับก็อยู่เพียงแค่2ตายายก็อยู่อมอไอแมะนะครับกับบ้านหลังนี้ครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนี่เหลือเฟือจอดรถ2คันด้วยครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ผมดูแล้วยังชอบเลยฮะสวยจริงๆครับ ทีนี้ เนื้อที่นะครับเริ่มต้น60ตารางวาส่วนพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น174ตารางเมตรครับบางคนบอกว่านี้ช่วงโควิดหาเงินค่อนข้างจะลำบากนะครับทำอย่างไรครับอยากจะซื้อเฉพาะที่ทางได้ไหมยังไม่อยากก่อสร้างบ้านครับคุณเกตจัดให้ครับ สอบถามเลยฮะ0856321118ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ0856321118ติดต่อหาคุณสุนันท์นะครับกับโครงการเจริญทรัพย์โครงการพิเศษครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน ตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่เขาเรียกว่าเป็น All New Isuzu D-Max นะครับคือ 1 ปรับเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 DDI นะครับให้แรงม้า 150 แรงม้า และก็ตัวแรงบิดนะครับ 350 นิวตันเมตรครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้เลือกขับได้นะครับเพราะว่าเขามีทั้งเกียร์ธรรมดา6 สปีดและก็เกียร์ออโต้6 สปีด และ2เขาปรับโฉมใหม่ภายนอกกับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันหล่อล่ำล้ำยุคครับ และไม่พอนะครับตัวภายในนี้ครับออกแบบใหม่ interior นะครับสวยงามราวนางฟ้าขนาดน้องยาย่ายังขยาดครับสวยจริงๆครับเหมือนรถ SUV เหมือนกับรถเก๋งซีดานครับแต่นี่คือกระบะนะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงแล้วก็มีทั้งออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วยและตอนนี้ Isuzu เขามีแคมเปญนะครับซื้อรถกระบะ Isuzu วันนี้ครับขับฟรี3เดือนครับ ซื้อ Isuzu วันนี้ครับขับฟรี3เดือนนี่ไปเลยนะฮะ Isuzu ตามปากภาคอีสานทั้ง4สาขาครับ เวลาที่ซื้อรถเขาก็มีการ เวลาที่ซื้อรถนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับท่านครับผมกำลังจัดรายการอยู่ครับผม
อ๋อเดี๋ยวถ้าจัดรายการเสร็จโทรหาผมก็ได้
ครับได้ครับผมครับผมครับผม
ที่โรงพยาบาลครับ
แล้วก็ในส่วนของทางด้านถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราและต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์หรือว่าเปลี่ยนล้อแม็กตรงไปทางด้านถาวรยางยนต์นะครับถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับและก็ถ้าเผื่อใครที่ซื้อยางวันนี้ครับซื้อในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึง10 เดือนนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับเขายังเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำไม่รมดำครับ ไปเลือกซื้อได้เลยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนะครับ รวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพเปลี่ยนโช้คอัพ หรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับคุณกัญญาเองก็ฝากย้ำมาบอกว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งนะครับเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนะฮะว่าอย่างนั้นครับนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงในส่วนของ